ไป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 
เฮ้ยมีแดนบีแดนบีเฮ้ยแดนบี
แดนบี
บี ทู บี ดีกว่า ดี ทู บี
น้ำน้ำขบวนดิเฮ้ย
เฮ้ยระเบิดเกือบ
โอ้ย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 เหี้ย
รอรอรอเฮ้ย รอเพื่อนรอ การระเบิดยา วางไว้ มึงวางระเบิดไปก่อน
แตก
ไม่อย่าในหลุมดูในหลุม
โอ้ ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
อืมเป็นไงล่ะ
ไม่ได้ร้านเลยนะเนี่ย
เฮ้ยไอ้สายตัวนึงเพื่อน
แต่กูว่าโดนลัด
ไอ้สาร
ล้อมก่อเลยเนี่ยตัดล้อมก่อเลย
จะลอย จะโหดกันไปแล้ว
ดูปัดชานะครับโอ้ยจริงจริงไหน
ดูปัดราชาด้วย
มุสเลจังหวะนี้ยังไงพีเคมีไหมมา cover กูที
เคาน์เตอร์กู
มีสองตัว
โอเคนี่กันใช่ไหมเนี่ย โอ้ยตัวตัวโอ้ยตัวตัวโอ้ยตัวตัว โอ้ยตัวตัวโอ้ยตัวตัว โอ้ยตัวตัว
ใครปล่อยเข้ามาไว้
โอ้ยตัว
ตัวตัวตัว
เฮ้ย
นี่ยิงกูทำไมเนี่ย
มึงก็ยิงเพื่อทำให้
ไปเลยบีเคลียร์เฮ้ย ไปเลยกันไปบี
ไปบี
เอาเหลือสองตัวเหรอวะไอ้เหี้ยแล้วไม่บอกกูมาไปไปไป
โดยพีแล้วกูยิงหัวไปเจ็ดนัดอะ
กูไปเจ็ดแล้วมันยังไม่ตายอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ยมันใส่หมวกที่อะไรเนี่ย
โชคดีมัน
อ๋อมาเพิ่งก๊อกยิงกล่องโอเคเข้าใจ
ใช่วะแล้วมันกู้ได้เหรอวะไอ้อู้
What the fuck
ไม่มาไม่มาไม่เห็นนะ อุ้ยบอมอีกแล้วไอ้เหี้ย
หน่วยโหลสองตัวไอ้เหี้ย ระเบิดระเบิดยัดมัน
เอาตายเลย
ตัวนึงตัวนึง
อุ้ยเสียงเหี้ยอะไรวะไม่อยู่ไปแล้ว
มิดเลยมิดทูบีมิดทูบีตอนนี้มีกำลังสั่นคลอน
ไม่ต้องไปได้ไอ้เหี้ยบี ไปเอเถอะอุ้ยออฟ
เออว่าเอ เอกำลังสั่นคลอน เอก็ได้
ไม่มั่นใจไว้ตอนนี้
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไปไปไปบีไปบีเร็ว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 
สีเขียว
ไปบีลุ้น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 ไปเอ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 กลับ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 
อยู่ดอนเห็นเลย
เฮ้ยไอ้มิด เหี้ยมิด
โยกไปโยกมาอย่างนั้นแหละ
มึงเล่นที่อะไรกันเนี่ย
โอ้ยจะให้ปาแปดวะ
แม่งเอ้ยไม่ธรรมดา
สอนให้ไหม
ต้องใช้อาแปะแล้วจังหวะเนี้ย
เอาแปดอีกอะโอ้
อาแปะอยู่อาแปะซึมซึมโชว์ เฮ้ยซึมเต็มเต็มกูเลยไอ้ที่นี่อีกแล้วไอ้ลองเล็งอยู่ระวัง กูตายเลย เฮ้ยยังไง
โอ้ย
คุยดูพลังดาบกูนี่
ศึกแห่งควัน เฮ้ย sniper ในใน B อ่ะเฮ้ยใน A
แน่แน่มันยิงพี่
เห็นเห็นเห็นด้าม
เฮ้ยนี่ไงปืนยื่น
แน่แน่แน่
นั่นไง
แน่ยิงพี่
นาโนล่างเนี่ย
เอายิงกันเอง เอาเอาเอา
ไปแล้วโชคดี
เฮ้ย
อีกตัวไหมอีกตัวไหม
อ๋อ
ตาม
อีกตัวไหมคะ
ไอ้สิครับรออะไรอยู่ล่ะไอ้สอง
นั่นมัน เอ เค นั่นไง
แน่ แน่แน่
โอ้ยปิว
มึงนะเทนะ
เซนเซย่าปิงปองชาร์จโอ้ย
ปิวเลยเชี่ย
เฮ้ยน้องพิมมี่บอกมึงน่ารักอ่ะ
เฮ้ย
หน้าหน้า หน้าเยคือ อะไรของพวกมึง
แน่เย็นนี่บ้านใดครับ
หน้าเย
เมื่อกี้แม่งก็สู้ต่อ
ใจเย็นไหมใจเย็นเราต้องชนะก่อน ทอมบอ ไม้ อีบ้า โอ้ยมึงนี่มัน
นี่มึง
แคปรูปแคปรูปแคปรูป
ถ่ายรูปถ่ายรูป
แคปรูป
เฮ้ย บี สองเว้ย
แล้วจะมึงเขินกู
เฮ้ย A สองเฮ้ย บี สองเออใช่ แคปมันยิงเป็นรอยกูกูยิงไว้อะมีตัวหนึ่งอะ
โอ้ยจีนอนหัวควาย ไอ้เหี้ย
จีนอสเขาอะ
ไม่มีแล้วจริง
ไม่มีแล้วเขาว่าเพื่อนกูกับมึงอะไอ้เหี้ย
ไอ้ไม้ยังไม่จบยังไม่จบ
จีนอสด้วยนะ จีนอส
ไอ้เริ่มไม่กลัวจกหลาย
น่าจะ มันกูยังร้อนอยู่เลยวะ
ร้ายที่มาเจอเพื่อนอย่างเงี้ย
คงอีกไม่นานหรอก
มาแล้วซ้ายมือตาย
นี่ซ้ายมือตายตายเลย อืมอืม
เฮ้ยมันโดนอะไรวะน่ะ
โดนยิง
เข้าหลังเข้าหลังดิ
มึงโดนอะไรมาหน้าเขา
พิมพ์เลย
เหมือนรู้เหมือน อุ้ยไม้ทำอะไรลงไปน่ะ ตายเลย
น้องพิมพ์นี่ยังไง
ไม้ฆ่าพิมพ์
เออ
เอาเฟกมาสตันสิบวิไอ้สัตว์
โอ้โหไอ้แดน
ท่าชาโดว์ซับ
ไอแดนบีแม่งโหดจริง ตายเลย
จะอยู่รวมโลกกับกูไม่ได้แล้ว
สตันสิบ
เฮ้ย
สตันสิบปีด้วย
อันนั้นก็โหดเกิน
มันจะอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้เลยเหรอ
มาดิสัตว์มาดิมาดิ
เออเฮ้ย
เออ
มาดิ
มาดิ
มาดิมาดิมาดิ
เออ
เฮ้ยอย่าวิ่งหนี
ไม่ใช่
แล้วแต่เนาะใช่ไหม
ใช่บางที
มาดิสัตว์มาดิ
มาดิ
จะฆ่าพวกกูเหรอ เปิดตำนานแคทแคทนะครับ
อุ้ย
แขนแขนก็มา
ไอ้แค่อยู่ร้านเหรอไหม
แคทแคท
ยอด
เปิดจำนานมหาโหด แคทก็มา
นะกราฟิกโนแมนก็โหดกว่าใช่ไหม
กระเทยจบเย็ดเข้มันให้จริงว่ะ หรือเปล่าวะเปล่าวะ มันเอาอ่ะเย็ดเข้มันมีข้อตกลง
กูไม่รอใครแล้วจังหวะนี้มามา
เย็ดเป็ด
ก็มา
กดหมอ
มา
มามามา
หวดสัตว์หวด เฮ้ย
เฮ้ยไม้หัวมึงโอ้โหเฉียดหัว
เหี้ย
ผมมีกำลังใจในการเล่นเลยเหี้ย
มันมีแรงผลักดัน
ยูบิดอีดีออกไอ้เหี้ย
อ่อนจังอ่อนจัง
อุ้ย
ไอ้เจ๊น่า ไอ้เลิฟไอ้เลิฟหนีไอ้เลิฟมันหนี โอเคก็จบ
ผู้หญิงก็มาเหอะไอ้สัตว์ กูนึกว่าเป็นออยกันนี่นะออย
เฮ้ยไอ้เลิฟเฟซมึงไอ้ร้อยให้ส่งให้ไปแล้ว
ให้ไปเลยสัตว์
เออเจ๊
แอดเพื่อนแชร์ลงเว็บเกมด้วยไอ้เหี้ย